กระต่าย เฮ้ย หุย หุ่นเป๊ะเวอร์มาก
ก็เราดูแลตัวเองนี่จ๊ะหุ่นจะได้เป๊ะตลอดเวลา
เฮ้ยเธอถ่ายแบบถ่ายละครหุ่นเสียได้ขนาดนี้ อิจฉามาก
อุ้ย
นี่จ้า
ขอบใจจ้ะ กระต่ายอ่ะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วเราต้องกิน FBL ก่อนอาหารทุกมื้อ แล้วก็เราก็ต้องควรออกกำลังกายอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง
FBL แล้วก็ออกกำลังกายใช่ไหมก็คือต้องทำควบคู่กัน อย่างนี้ฉันจะยอมแพ้ได้ไงล่ะอยากจะสวยเทียบเท่ากับเธอคราวนี้ฉันจะต้องมีวินัยในการออกกำลังกายแล้วก็กิน FBL ก่อนอาหารทุกมื้อแล้วแหละ
เอาสิ แต่ตอนนี้เขาขอตัวไปว่ายน้ำก่อนนะ
จัดไปเลยจ้าเดี๋ยวรอ